ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่องนันทพงศ์ ลำเพลินโชว์นะครับวันนี้บรรยากาศหลังเต้ยลานะครับแม่พญาเฮาครับ นี่แหละคนมันมาพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทางช่อง พระเอกน้อยร้อยลีลาวันนี้ก็มานะครับ ครับวันนี้ก็เสร็จสมบูรณ์อีกหนึ่งงานนะครับทั้ง อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้พระเอกฟอสกิตชัยก็ งานคือเก่ามานี่พี่สาวร้อยเอ็ด มาให้กำลังแรงใจนะครับถึงหม่องถึงบอลเลยนะครับ เด้อนะฮะ พระเอกฟอสกิตชัย งามอยู่ดีล่ะ ครับพระเอก ฝ่ายพระเอกฟอสกิตชัยฝ่ายหญิงก็นางเอกน้อย
มานี่มาเยอะนี่
กำลังมาแรงฮักแพงวรัญญาพรในกหมานคือเก่านะครับพี่น้อง
รวมไปเลยพี่ให้ไปเลยมันรวมกันไปเบิดนั่นแหละ
วันนี้
ให้มาหลายแล้วหนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามสวยครับ
วันนี้เราก็จะเดินทางไปที่อำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับพี่น้อง
ครับ จะถ่ายให้เหรอ
น้องฮักแพง
ถ้าไม่สวยไม่ต้องถ่ายพี่เก่งก็ได้
สวัสดีครับ
มาเดี๋ยวพี่ถ่ายเองไปสัมภาษณ์ก่อน
สัมภาษณ์อะไรไม่ได้สัมภาษณ์ ต่อไฟสองร้อยโล
วันนี้เราเดินทางสองร้อยกว่ากิโลนะฮะ
น้อยหนาวบ่น้อย
ครับขอบคุณพี่น้องร้อยเอ็ดหลายๆนะครับวันนี้ก็เป็นงานสุดท้ายที่จังหวัดร้อยเอ็ด นะครับหลังจากที่เฮาทำการแสดงอยู่ร้อยเอ็ดทั้งสามวันมาเรียบร้อยนะครับวันแรกก็อยู่ที่อำเภอปทุมรัฐวันที่สองก็อยู่ข้างหอโหวดอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดมื้อนี้ก็อำเภอสุวรรณภูมินะครับ เป็นวันสุดท้ายวันนี้เราก็เดินทาง ไปอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้อง
โอ้ย
นะฮะ พระเอกวรชัยไปโอ้ย
พระเอกวรชัยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักวันผมจะเล่าอยู่นะมันมีคนเลียนแบบเจ้าอยู่มีคน
เราอย่าง เออ
มันจะลดน้ำหนักกิโลละ
ลูกน้องเจ้าเดี๋ยวจะมือที่สัมภาษณ์อยู่ เอาลูกน้อง
กิโลละห้าร้อยบาท
ลูกน้องเจ้าเจ้าไปแกงอยู่
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าลงอย่าเฝ้าลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเปิดคลิปก่อน
โอ
<laughs> โอ้
้
ย
หนึ่งสองสาม
อืม
เลิฟสวัสดีครับโห เป็นคลิปแรกของ
โอ้โห โอ้โห <laughs> เป็นคลิปแรกของเดือน
เราจะได้ดูอีกทีเดือนหน้า
โอ้ยเงือไหลไป
ภายหนึ่ง
ตัว
ไปยัง
เดือน
ท้ายเดือนละคลิปบ่
ภายหนึ่งเดือน
ฮะ
ไป
เพราะ
ลูกเกอร์ท้ายเดือนละคลิป
ยังลงกัน
เน็ตลูกเกอร์เติมเน็ตประชารัฐเอา
ยังลงกัน โอ้ยเน็ตประสารัฐ
เน็ตประชารัฐ
เบิ้งเกือบดาละ
นี่
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ไม่ไม่ no no no
เฮ้ย
อันนี้ ผู้พันนั่นเดี๋ยวนี่อัน
ไปไปแล้ว
ได้เงินรัฐบาลนี่นี่มือหนึ่งนี่
อีหยังเกิมนะบ่
สิบ
อีหล่าขอลงก่อนเนี่ยเด้อ
สิบหกปีถึงยี่สิบปีเนี่ย
วันนี้เราไปทำการแสดงที่อำเภอศรีเมืองใหม่
พี่เชียงใหม่
ศรีเชียงใหม่เหมือนวะ
สีเมืองใหม่
ศรีเมืองใหม่
เชียงใหม่
ศรีเมืองใหม่อุบลราชธานีนะครับสองร้อยกว่ากิโลพี่น้องจ๋า
เมืองใหม่เชียงใหม่น่ะหนองคาย เมืองใหม่หนองบน
ที่นี่อยู่ไหน
ก็เราไปกลับรถที่หนองคายไงพ่อ ไปกลับรถที่ศรีเชียงใหม่นะหนองคาย <laughs> แล้วก็ไปศรีเมืองใหม่นะ
พี่จะโดนไม่อยากพูดอะไร
ไม่ใช่หนูลืมเอามะม่วงให้พี่
อืม
เออก็ลืมดูไป
มะม่วงสุกมือมะม่วงดิบ มะม่วงสุกคือมะม่วงดิบเอาไปกินกับเขาเนี่ย
อ๋อ วันนี้คือเป็นโอนโตนเอ็นเต้นคือหมานเฉย
เออ
ขอบคุณมาลัยจากบ้านพักนะคะหนูขอใบมือเดียวเดี๋ยวพอหนู
เออผมเป็นอย่างดอกเข้าใจอยู่
ครับ อืม
ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะ
ขอบคุณบ้านฮักน้องฮักแพงด้วยนะครับอ่าขอบคุณมาลัยไลฟ์สดบ้านฮักน้องฮักแพงช่องน้องฮัก
ใส่ถุงมือนะ เงินทั้ง
พี่
แพงอืม
เงินนำ
สนับสนุนพี่ๆด้วยนะคะ
อืม
ครับขอบคุณนะครับ
วันนี้มีคนซวยไป
ขอบคุณสนับสนุนพี่นุกเกอร์ด้วยนะครับอืม
คือว่าสุ
เห็นไหมว่า
นุกเกอร์พี่เก่ง
แม่ของแม่ดวง
เปียชา
รู้ต่ำ
ลืมเอาให้
โอ้ได้
รถต่ำ
พ่อไม่เห็นแม่ดวง
ได้ได้ เออเดี๋ยวพ่อฝากให้ไว้ขอบคุณพ่อบูชาครับ
เอาวิ
เสีย
อันนี้ก็ได้ไหนหันมาสิ อ๋ออุ๊บไป
ฮอดฮอดที่ดอก
แม่
ออกคลิปปะนี่แหละแม่
ผม
ทำไมใครซวยเขาเรียกว่าฟาดเคราะห์ โมเมนดุซวยอันนี้เขาเรียกว่าฟาดเคราะห์
อุตส่าห์อุตส่าห์ดีตอนเช้าดีแล้วเนี่ย
อ่า
บอกทะเบียนรถ
สองอะไรอ่ะ สองเจ็ดหกหนึ่ง
บอกหน่อย พี่น้องครับบริบอกอย่างนั้นนี่
ออกแล้วออกน้อย
เอาไปสเกลอย่าง
หลังจากเมื่อวานนี้น้องฮักแพงก็มาลัยแสนแตกนะครับอยู่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดโหหอโหวดเนาะ
ไปลูกไป สองร้อยได้สองร้อยได้ไป
อ่า
นี่กับไปขับรถดีๆนะนี่กะ
วันนี้ก็เฮงปังเหมือนเดิมนะครับ
พวกโลกเล็กๆทางอยู่นี่กะขับรถดีๆ
ไป
ฟาดคอฟาดคอ
ขอเนาะ ปากกันป่านนี้เอา
นะครับพี่น้องนี่ก็ บรรยากาศหลังเตยล่านะครับบรรยากาศหลังเวทีหลังที่เราทำการแสดงเสร็จแล้วก็ทำหน้าที่แบบเสร็จสมบูรณ์นะครับพี่น้องแฟนคลับก็มาส่งกำลังแรงใจถึงหลังเวทีนะครับ ทีมงานของเราก็เตรียมเก็บของ นะวันนี้เราเดินทางไกลสองร้อยกว่ากิโลจาก อำเภอสุวรรณภูมิไปอำเภอศรีเมืองใหม่ ก็อยู่ที่ประมาณสองร้อยยี่สิบถึงสองร้อยสามสิบกิโล นี่ข่อยจำทางกลับเต็นท์ข่อยบ่ได้ละที่บาทนี่พี่น้อง ข่อยนั่งอยู่เต็นท์ทางใด สวัสดีครับป๋าเศร้าท้ายคลิปแล้วบ่ เศร้าท้ายคลิปแล้วติ
ใช่เออได้หลายแล้ว
คือท้ายเดือนละเครื่อง <laughs> เดือนละเทื่อ <laughs> อ๋อกลับทางนี้นะครับ พระเอก ฝ่ายซ้ายเฮากับพระเอกฟอสกิตชัยก็ปังทุกวันนะครับฝ่ายหญิงก็เป็น น้องฮักแพงวรัญญาพร นะครับผู้ที่เฮงผู้ที่ปังตลอด เฮ้ย บอยไม่อาบน้ำ <laughs> พอวันได้อาบตั้งเมื่อวานเลย นะครับฝากเป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้อง ทางช่องนันทพงศ์ลำเพลิน Show Official ด้วยนะครับวันนี้ก็ เก็บบรรยากาศ ต่อเนื่องให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ชมกันนะครับหลังจากที่เราทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยทำการแสดงเสร็จ อยู่อำเภอสุวรรณภูมิเป็นมื้อสุดท้ายนะครับที่ ลำอยู่เขตร้อยเอ็ดพี่น้อง เขตจังหวัดร้อยเอ็ดวันนี้ สอดแจ้งจังปังนะครับจนว่าฟ้าแจ้งดวงตะเวนกำลังสิขึ้นพอดีนะครับ สำหรับสาวน้อยลำเพลินโชว์เดือนนี้นะครับ งานก็ไม่เยอะเท่าไหร่สำหรับเดือนมีนานี้โดนยกเลิกไปหลายงานแล้วนะครับ อ่าที่ผ่านมากับเป็นวันที่เจ็ดยกเลิกไปแล้วหนึ่งงาน ต่อไปก็จะเป็นวันที่สิบสี่นะครับ ยกเลิกอีกหนึ่งงานแล้วก็ วันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองก็ยกเลิกอีกหนึ่งงานครับ สรุปแล้วเดือนนี้ยกเลิกไปทั้งเบิดห้างานแล้วพี่น้อง นะครับ จากที่เรามีงานยี่สิบกว่างาน ตอนนี้เหลืออยู่ประมาณ สิบห้า สิบหกงานได้นะครับ แต่ที่เหลืออยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณสิบ บ่ฮอดสิบดอกมั้ง เนาะ ก็เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้อง เพราะว่า อ่าทางเจ้าภาพทางคนที่เขาจองไว้เขายกเลิกไป เราก็ไม่อยากให้ยกเลิกเด้ อ่าทางวงเฮาก็ สุดวิสัยแหละครับอ่าทางเจ้าภาพเพิ่นยกเลิกเฮาก็ต้องยกเลิกนำเพิ่นคือว่าล่ะ เดี๋ยวมื้อใดยกเลิกที่ชัวร์แล้ว เดี๋ยวพ่อนั้นสิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้ทราบอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันสำหรับ ในตารางตอนนี้เราก็ลบออกไปแล้วนะครับ งานที่ยกเลิก เดี๋ยวจะมาอัปเดตอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ที่แน่ๆคือวันที่สิบสี่นะครับ วันที่สิบสี่ปกติเราจะอยู่แถวแถวอุบลหรือว่าศรีสะเกษเนี่ยแหละอยู่แถวแถวอุบลหรือว่า เนี่ยก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ วันที่สิบสี่แล้วก็วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ปกติอยู่แถว ทางอุบลหรือศรีสะเกษนี่แหละนี่ก็ยกเลิกไปแล้วนะครับ เอาจังได้ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันพี่น้องสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ